สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ วันนี้จูจะพาเพื่อนๆมาดูสับปะรดสีนะคะ ตอนนี้ออกดอกสวยมากค่ะ ออกดอกสวยนะคะ นี่เลยค่ะ ออกดอกสวย ต้นนี้นะคะ ความพิเศษของต้นนี้ ความพิเศษของต้นนี้จะพาเพื่อนๆมาดูค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นนี้นะคะ เราไม่ได้ปลูกใส่ดิน เราไม่ได้ปลูกใส่มะพร้าวสับนะคะ เพื่อนๆ เราไม่ได้ปลูกใส่ดิน เราไม่ได้ปลูกใส่มะพร้าวสับ แต่ว่า แต่ว่าเราปลูกใส่น้ำค่ะเพื่อนๆ เราปลูกในน้ำนะคะ เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าสับปะรดสีก็สามารถปลูกในน้ำได้นะคะ ปลูกในน้ำค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เขาขังอยู่ในน้ำนี่เลยนะคะ เขาอยู่ในน้ำในนี้มาเป็นปีแล้วนะคะ แล้วเขาก็ออกดอก แล้วก็ใบสวยงามเลยละค่ะ นี่เลยค่ะ เราอยากให้เพื่อนๆได้ชมความสวยของดอกเขานะคะ ออกดอกแล้วก็ใบงามมากเลยค่ะ เป็นพุ่มสวยเลยนะคะ เป็นพุ่มสวยงามมากค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เลย ดังนั้นสับปะรดสีสามารถปลูกในน้ำได้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกในน้ำได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้กอนี้นะคะ เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ เป็นพุ่มแบบนี้ ปลูกในน้ำได้ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ ใครที่ชื่นชอบสับปะรดสีนะคะ ลองหามาปลูกนะคะ ปลูกแล้วดูแลง่ายค่ะ สามารถปลูกในน้ำได้ด้วยนะคะ เราทดลองมาแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้ผลผลิตแบบนี้เลยเลยค่ะ เขาก็ออกดอกสวยใบเขาแข็งแรงสมบูรณ์ สีสวยมากเลยละค่ะ ค่ะ สับปะรดสีถือว่าได้ว่าเป็นพันไม้ที่ดูแลง่ายที่สุดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ปลูกในน้ำ เราปลูกในมะพร้าวสับหรือปลูกในดินนะคะ เขาก็อยู่รอดได้ค่ะ ไม่ต้องดูแลอะไรมากค่ะ อันนี้น้ำเราก็ไม่ได้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพราะปกติส่วนใหญ่เราจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่สับปะรดสีกระถางนี้เราไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ เขาอยู่ในน้ำมาเป็นปีแล้วนะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีเลยเลยค่ะ และใครที่ชื่นชอบต้นไม้นะคะ ชอบปลูกต้นไม้ ลองหาสับปะรดสีมาปลูกติดบ้านไว้นะคะ เพราะว่าการดูแลไม่ยุ่งยากค่ะ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ แล้วไปที่ไหนไปเที่ยวไหนกลับมาเขาก็ยังสวยงาม และก็ออกดอกนะคะ ใบสวยให้เราได้ชื่นชมอยู่ตลอดเวลาค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้นะคะ คงเอาสับปะรดสีมาฝากกันเลยค่ะ ดอกเขาสวยมากค่ะ อยากให้เห็นดอกเขานะคะ สีสวยมากน่ารักเลยนะคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ